สถานการณ์ฝนทิ้งช่วงก็ส่งผลกระทบกับแหล่งน้ำต้นทุนหลายแห่งในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา โดยเฉพาะต่อปริมาณน้ำภายในสระน้ำบ้านซาดหมู่ที่ 6 ตำบลชีวาน อำเภอพิมาย ซึ่งเป็นสระน้ำใช้ผลิตน้ำประปาแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน 2 หมู่บ้านประมาณ 350 หลัง น้ำลดลงจนเห็นสันดอนดินทรายโผล่ขึ้นมาในสระน้ำค่ะ ชาวบ้านก็หวั่นว่าปลาที่เลี้ยงไว้ในสระน้ำนั้นจะตายกันหมด จึงช่วยกันทอดแหจับปลาในสระน้ำที่กำลังจะแห้งขอดนำไปประกอบอาหารรับประทานค่ะ นายเกียรติศักดิ์หนูแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 8 เปิดเผยสถานการณ์น้ำกักเก็บในภาพรวมของจังหวัดนครราชสีมา พบว่าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ 4 แห่ง มีน้ำน้อยเนื่องจากมีฝนตกในพื้นที่น้อยค่ะ ส่วนที่จังหวัดบึงกาฬฝ่ายปกครองและหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองบึงกาฬนำกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลโคกก่องนำเครื่องจักรเข้าขุดลอกกำจัดเศษสวะเศษวัชพืชในพื้นที่หนองกุดทิงเนื้อที่กว่า 20,000 ไร่ โดยเน้นขุดเปิดทางน้ำบริเวณจุดฝายน้ำล้นห้วยกำแพงเพื่อให้น้ำไหลลงแม่น้ำโขงได้สะดวกนะคะและเพื่อพื้นที่หนองกุดทิงสำหรับกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งด้วยค่ะ